สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมารีวิวสระน้ำที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
เอาขาเล่น
ใส่ไปแรกเหรอ
เล่นมาเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันจะกับมือโบก
อย่าลืมกดไลค์
เย้ได้เลยค่ะ Yellow
สีม่วง
Purple
สีชมพู
Pink
สีเหลือง
Yellow
สีเขียว
Green
สีแดง
Red
สีม่วง
Purple
สีเทา
เราเกลเทาเกลสีเทาทุกเรื่อง
สีทอง
ทองคำสวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเชิญการเล่นเลยค่ะมาค่ะ
เอาเล่นเดี๋ยวเร็ว
เอานางเตรียมจะว่า
ไม่ต้องทำเองได้อย่ายุ่งนักนะ
เอลมีตา
Help me help me ช่วยด้วยเราไม่ต้องมีคำไม่สบายสบาย Banana.
สตรอเบอรี่
สมัยหลักสมัยหลัก
เอาอย่างอื่นละอย่างอื่นละ
มะพร้าว
ไม่รู้
ไอ้ข้อความจะเรื่องภาษาอังกฤษ
Help me help me please.
เบื่อ
ทำไมล่ะ
ทำไมเหรอ
อะไรนะ
ทำไมล่ะ
ทำไมเหรอ
มะละกออ่ะ
ไม่รู้ Help me ช่วยด้วยช่วยเอ๊ะ ไม่ได้
ยังมีก่อนเลย
Help me.
ไหนไหนช่วยด้วยภาษาอังกฤษเร็ว
ช่วยด้วย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ช่วยด้วยเลยตอนนี้
ข้อความช่วยเหลือเป็นภาษาอังกฤษ
ช่วยด้วย Help me help me help me please ช่วยด้วยไม่กลัว